มีไข่ด้วย ไข่หลาย สวัสดีตอนบ่ายเจ้า พี่น้องสู่ผู้สู่คนเจ้า คลิปนี้ก็ปาปี้ปาน้องขึ้นเขาอีกเจ้า วันนี้มาตอนบ่ายเลยนะเจ้า เวลานี้ก็ประมาณบ่ายโมงกว่าเกือบบ่าย 2 ปาขึ้นเขาหาเห็ดเจ้า มาลุ้นเนาะว่าจะเหลือเห็ดอะหยังก่อเจ้า ดอกใหญ่ๆ เลย ขาเปื่อยเจ้า อีกดอกเจ้า ตรงขานี่มันจะแข็งเจ้า ดอกงามนะเจ้า มันปู สองดอกเจ้า เห็ดห่าเจ้า เห็ดมันปู มันปูเจ้า นี่ นี่อีกเจ้า อีก ดอกมันออกแล้วค่ะ ดอกน้อยๆ เจ้า ขาปุ สามดอกก็เจ้า ดอกกำลังงามเจ้า ใส่ กำลังกินเลยเจ้า เอ้า ตัดบ่ได้ ใกล้ๆ กันเจ้า ดอกเดียว กลิ่นหอมนะเจ้า เห็ดมันปู ผัดน้ำมันหอยกะลำเจ้า แกงนึ่งนะเจ้า อีกดอกเจ้า เปื้อนเจ้า เจ้านี่ดอก น้อยๆ นะเจ้า นี่ดอกใหญ่ เห็ดหาดนะเจ้า นี่ ดอกมันจะเฒ่า ดอกสีน้ำตาล เห็ดหาดแดงนะเจ้า อันนี้ ถ้านึ่ง ถ้าสุกแล้วจะมีความหวานนะเจ้า อีกสองดอกเจ้า ถ้าปาดเปิ้นจะมียางนะเจ้า แบบน้ำนมแบบเนี้ย บางคนก็เอาไปปิ้งนะเจ้า เอาไปย่างนะ เนี่ย สำหรับแพงว่าเอาไปนึ่งนะเจ้า กินกับน้ำพริกข่า ดอกนึง หลายดอกเจ้า ดอกใหญ่ เป็นหมู่เลยเจ้า ตอนนี้เฒ่าเกิน ไม่ทำเชื่อ อีกสองดอก หมดเจ้า หมดรำคาญนะเจ้า หมดนี่ โอ้ ดอกนี้งามเจ้า เห็ดระโงกเจ้า กำลังตูมเลย นี่อีกเจ้า อีกไข่ อีกสอง สองดอก ไปเอาไข่มันเจ้า ไข่หนึ่ง สองไข่ อีกดอกหนึ่งเจ้า มีไข่แต่ ไข่หลาย ไข่เห็ดระโงกขาวนะเจ้า จะกัดเนี่ย สีเหลือง เห็ดมันปูเจ้า นี่ หลายดอก ขาเปื่อย ได้อยู่เจ้า จ้า ขาเน่าแล้วเจ้า แต่ดอก เห็ดแดงก่อเจ้า ดอกบานนะ ดอก นี่เจ้า ดอกใหญ่นะ อันดอกนี้ยังเฒ่าเจ้า ปล่อยทำเชื้อนะเจ้า ตรงนี้ก็ได้อยู่เจ้า เห็ดน้ำแป้งเจ้า เห็ดนาแลเจ้า อีกดอกจีๆ มัน เห็ดผึ้งเจ้า เห็ดผึ้งเข้าขาแข็งและเห็ดผึ้งเข้าหอมเจ้า อีกดอกนึง ขาแข็งนะ กันเจ้า เห็ดผึ้งเหลืองนะเจ้า หรือเห็ดผึ้งตองนะเจ้า ใกล้กันนะเจ้า เห็ดน้ำแป้งเจ้า อีกสองดอก ตอนนี้มืดฟ้ามัวฝนมาอีกแล้วเจ้า เห็ดระโงกเจ้า ตอนนี้อีกสองเจ้า ข้างใกล้กัน อันนี้โดนแมงกินแล้วเจ้า เดี๋ยวจะเอาขาไป ดอกหนึ่งเจ้า โดนฝน โอ้ เห็ดระโงกบาน เสียดายนะเจ้า เห็ดหัวแดงเจ้า บานนี่ดอก ไปกับจ้ะ ได้เจ้า ดอกโดนแมงกัดเด้อ นี่ดอกหนึ่งเจ้า ผมอยาก ดอกเกือบบานนะเจ้า บ่เจอดอกตูมเนาะ บานแต่บ่เฒ่าเจ้า ขาวอยู่ท้อง ใกล้กัน ดอกนี้นะเจ้างาม ไข่เห็ดระโงกเจ้า อันนี้น่าจะเป็นระโงกเหลืองนะเจ้า ระโงกเหลือง ไข่ใหญ่เนาะ บรรยากาศ อากาศเย็นดีนะเจ้า บ่ฮ้อนดี ระโงกเจ้า ดอกนี้ หมานอยู่เจ้า นี่ เห็ดผึ้งข้าว เห็ดผึ้งข้าวใหญ่ ขาเน่า โอ้ย ข้างบนอีกเจ้า อีกดอกนึงเจ้า ดอกกำลังงาม ขาเน่า เจออีก นี่ ดอก อยู่ข้างบนเจ้า ขาตรงนี้เน่า ออกไปเถอะ เห็ดผึ้งไข่เจ้า เห็ดผึ้งไข่หรือเห็ดผึ้งฝ้าย เห็ดชนิดนี้บางป่าก็ขมนะเจ้า ป่านี่แพงกินแล้วบ่ขม แต่ถ้าเป็นราขมนะเจ้า นี่ดอก กับหินเจ้า โอ้ สองดอกนี่ แพงคิดว่าเป็นราเจ้านี่ ลักษณะ บ่เอาเลยเจ้า เห็ดผึ้งข้าวเจ้า เห็ดผึ้งข้าวน้อยนะ ดอกเดียวเนาะ เห็ดระโงกเจ้า ดอกนึง นี่ ละแวกเดียวกัน เห็ดแดงกอสีงามนะเจ้า แดงอยู่ ฝนตกมาแล้วเจ้า โอ้ มากำลังเจอเห็ดผึ้งเข้าเจ้า นี่ ดอกบานนะ อันดอกเละๆแต่ก็เอาเป็นเจื้อเนาะ นี่อันนี้มาเอาเป็นทำเจื้อเจ้า อมน้ำ อันนี้ได้ ถ้าเอาเจ้า นับไม่ได้ โอ้นี่เปื่อย ผึ้งเหลือง หรือให้ผึ้งแดงคลามนะเจ้า ดอกเดียว เห็ดระโงกเจ้า ยาค่ะ ดอก กำลังจะบาน ขอถุงเท้าออกเจ้า ขอใบไม้ปกนะเจ้า ฝนตกเจ้าเห็ด ต้นฝน หาใกล้ๆกันก่อนเจ้า เพื่อเจอหมู่ เห็ดผึ้งเข้า ละโงกเจ้า ได้อยู่ จ้าไปอยู่ทางนี้จ้า จบเนาะ ใต้ต้นหินเจ้า แม่น เปื้อน ลื่นเจ้า สีขาวๆ อันนี้เพิ่งไข่เจ้า อีกดอกใกล้ๆกัน นี่เป็นห้อยนี่เห็ดผึ้งเหลืองนะเจ้า หรือว่าเห็ดผึ้งแดงคลามนะเจ้า หรือว่าเห็ดแดงขาเน่า เห็ดผึ้งแดงคราม เห็ดผึ้งเหลืองนะเจ้า โอ้ย ดอกนี้งาม เดี๋ยวแพงจะกลับแล้วเจ้า เนาะ เดินกลับก็มันบ่ถึงเตื้อ เห็ดก็พอได้หลายอยู่เจ้า ตอนนี้เอาใบตองปิด หาไป เห็ดระโงก ระโงกขาว เห็ดระโงกเจ้า เอาละเจ้า ฝนตกละ ผลงานของแพงเจ้า นี่ ใบตองปกเนาะ
โอ้ ได้หลายอยู่
เจ้า ก็เห็ดก็จะเป็นเห็ดระโงกนะเจ้า เห็ดผึ้งนะเจ้า เห็ดแดงเนาะ รวมๆกันเจ้า ขึ้นมาแรกๆก็จะเป็นเห็ดขมิ้นหรือว่าเห็ดบ้านปูนะเจ้า เห็ดก็ถือว่าดอกงามอยู่นะเจ้า ขนาดมาตอนประมาณบ่ายๆแล้วเจ้า บ่ายโมงเกือบบ่าย 2 แล้วเจ้า ตอนนี้ก็ประมาณ 4 โมงเย็นเจ้าเนาะ
เออ หาประมาณ 2 ชั่วโมง
เจ้า เอาละเจ้า สำหรับคลิปวันนี้นะเจ้า ก็คงต้องขอฝากคลิปพี่น้องไว้เพียงเต้าอี้เจ้า ก็จะลงเขาแล้วเจ้า หากว่าใครชอบจะใดก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ฮักบ้านนาตวยเจ้า สำหรับวันนี้ขอตัวเมือบ้านแล้วเจ้า สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ ไป ฝนตกแล้วครับผม